เดี๋ยวจะได้มีตังค์ซื้อของเล่นโอ้โหต้องดุนกันมาเลย เอ้ย ขอลานิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่ได้รางวัลเลย ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอเวลากันนิดนึงครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอเวลากันนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีรางวัลให้กับ เด็กศรรามนะครับนี่น้องชมกุล น้องโป๊กน้องเป้วนะครับน้องอิเมน
ไปไป ชีวิตคนเราเกิดมา